ครับวันนี้เราจะมาฉีดยาฆ่าหญ้ากันนะครับกำจัดหญ้าด้วย
คายีซาเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเผาไหม้ผสมกับ ดูดซึม
อัตราส่วนผสม 2 กระป๋อง 2 กระป๋องปลากระป๋องนะครับ กระป๋องครึ่งเกือบ2กระป๋องนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลลัพธ์กัน เริ่มฉีดวันที่ 12 นะครับ ถ้านับจากวันที่ 12 มาเลย 12 13 14 15 16 17 วันนี้วันที่ 17 นะครับ ก็เริ่มเห็น ประสิทธิภาพของยากำจัดหญ้านะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับ ใบของหญ้าเนี่ยเริ่มไหม้เริ่มเฉาไปหมดแล้วนะครับผม เริ่มไหม้เริ่มเฉาไปแล้วนะครับ
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชชาแนลอีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันพุธและวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับผม เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ทางช่องรถไถโคราช ชาแนลก็ได้ไปร่วมสนุกสนานใน วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดต่อคลิปลง ในช่วงวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมจะพาทุกคน พี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมมันสำปะหลังและมาแนะนำตัวยานะครับสำหรับใครที่ปลูกมันสำปะหลังละพื้นที่ในพื้นที่ หลายสิบไร่หลาย20ไร่อย่างนี้ ต้องใช้ ยากำจัดวัชพืชเข้ามาร่วมด้วยนะครับผมมีหนึ่งตัวนะครับที่ผมจะเข้าเอามาแนะนำในคลิปนี้นะครับ เป็นชื่อสามัญเนี่ยเป็นกลูโฟซิเนต แล้วก็ บวกกับแอมโมเนียมนะครับ ก็เป็น ยา เผาไหม้นะครับ ฉีดมันสำปะหลังในช่วง ที่ หญ้ายังไม่ขึ้นหนามากนะครับ พวกนี้เขาจะเป็น กำจัดพวก สาบม่วงนะครับหญ้า ในป่ายางพาราหญ้าตีนนกอย่างนี้นะครับ เป็นพวกใบแคบนะครับผม ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไป มาติดตามผลนะครับ ก่อนหน้านี้วันที่ 12 ผมฉีดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้นะครับผม แล้วเราก็ไปติดตามผลกันว่า ยาสามัญตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยที่มีชื่อว่า คายีซาเลสนะครับผมเป็น ตาหวีทองนะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับผม ก็เดี๋ยว ผมจะไปถ่ายคลิปนะครับ ในมันสำปะหลังหลายๆพื้นที่นะครับ ว่าหญ้าในแปลงนี้ ตายดีหรือเปล่า พอที่จะแนะนำให้พี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลัง ใช้ตามได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันครับ ครับวันนี้เราจะมาฉีดยาฆ่าหญ้ากันนะครับกำจัดหญ้าด้วย
คายีซาเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเผาไหม้ ไกโฟซิเนต กับแอมโมเนียม ตัวยานะครับสามัญ แต่วันนี้เราจะมากำจัดหญ้านะครับ ว่าหญ้าตัวนี้ ตายดีหรือเปล่า อัตราส่วนผสม
สองป๋องมั้งอะ
สองกระป๋องสองกระป๋องปลากระป๋องนะครับ
เอากระป๋องป๋องครึ่งดิ
กระป๋องครึ่งเกือบ2กระป๋องนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลลัพธ์กันหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้ว วันนี้ได้เพื่อนมาช่วยนะครับ นี่นะครับ วิธีกำจัดหญ้านะครับ ก็ไม่ได้เดิน เร็วนะครับ นี่เลย โซนด้านในจะไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ผม ก็จะมีเฉพาะโซนด้านหน้าที่เป็นทางน้ำไหลผ่านนะครับหญ้าก็จะเยอะหน่อย แต่โซนด้านในนี้ก็ จากที่มองล่องไปก็คือยาคุมหญ้าเนี่ยเอาอยู่ได้ 4-5 เดือนเลยนะครับ ยาคุมหญ้าคุมได้นานมากนะครับ อันนี้ฝนตกไปหลายชุดแล้วนะครับ ฝนตกไปหลายชุดมาก แต่หญ้าก็ยังไม่เกิดนะครับ ถือว่าประสิทธิภาพของยาคุมหญ้าก็ ดีมาก รอบนี้ก็เป็นการฉีดเพื่อ ทำให้ใบหญ้าน่ะ ยุบไปก่อนนะครับ รอบแรกนะครับ จะมีการฉีดซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อทำให้หญ้าตายสนิทนะครับ สมมุติว่ารอบนี้เราจะเดินเร็วนะครับ จะไม่รีบ จะไม่ได้ จี้มาก เพราะว่าต้นมันเขายังอยู่ในช่วงหน้าแล้งนะ ถ้าเราจี้มากเดี๋ยวมันจะไปส่งผลกระทบต่อรากมันสำปะหลังนะครับ ผม ตอนนี้เราก็จะฉีดพ่น เดินไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ อีกรอบฝนตกมาอีกรอบนึงหรือหญ้าเกิดใบเฉาหมดแล้ว เราก็จะมาซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขาตายสนิทนะครับ อาจจะเป็นการฉีด กำจัดหญ้ารอบสุดท้ายด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าหญ้าปีนี้ก็ถือว่าเราคุมได้ ดีพอสมควรนะครับผม
ครับผมผ่านไปวันที่ 12เริ่มฉีดวันที่ 12 นะครับถ้านับจากวันที่ 12 มาเลย 12 13 14 15 16 17 วันนี้วันที่ 17 นะครับ ก็เริ่มเห็น ประสิทธิภาพของยากำจัดหญ้านะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับ ใบของหญ้าเนี่ยเริ่มไหม้เริ่มเฉาไปหมดแล้วนะครับ ผม เริ่มไหม้เริ่มเฉาไปแล้วนะครับ ต้นไหนที่มันอยู่ใกล้ต้นมันก็จะไม่ฉีดโดนนะครับ ตอนแรก ปรึกษากันไว้ว่า จะฉีดแค่บางๆไปก่อน เพื่อจะให้หญ้าเฉาลงแล้วถ้าโดนฝนอีกรอบหนึ่งค่อยมาซ้ำอย่างเงี้ย แต่ดูเหมือนหญ้าจะตายดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดิน ไปเยี่ยมชมกันนะครับผม นี่คือประสิทธิภาพของ ตัว ยากำจัดวัชพืชนะครับคายีซาเลสนะครับเป็นชื่อของตัวยานะครับแต่ชื่อสามัญเป็นกลูโฟซิเนตกับแอมโมเนียมนะครับเป็นยา คล้ายๆยาเผาไหม้นะครับกำจัดวัชพืชในช่วงระยะเริ่มต้นที่เขากำลัง ผลิใบขึ้นมานะครับในการฉีดนี้ มีการ ดินต้องมีความชื้นหน่อยนะครับไม่ให้ดินแห้งเกินไปเพราะว่ามันสำปะหลังยังไม่แข็งแรงนะครับ พื้นที่ใดที่มี มันสำปะหลังทรงพุ่มโตแล้วเนี่ยสามารถผสมตัวยาได้ ในอัตราส่วนที่มากขึ้นได้นะครับอันนี้ใช้1กระป๋องปลากระป๋องแล้วก็อีกครึ่งกระป๋องปลากระป๋องนะครับ นี่ก็คือประสิทธิภาพของ ยานะครับ ก็ หญ้าเนี่ยเริ่มเฉาเริ่มไหม้ไปหมดแล้วนะครับแต่ส่วนมันสำปะหลังก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับเนื่องจาก เขาได้ดินเขามีความชื้นนะครับมันสำปะหลังก็ได้ ค่อยๆ ฟื้นตัวขึ้นมานะครับอันนี้คือเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับผมต้นมันยังเล็กอยู่เลยนะครับเนื่องจากเขาชะงักแล้งนะครับ นี่เป็นการ ฉีดยากำจัดวัชพืชครั้งแรกนะครับหลังจาก ปลูกมา4 เดือนกว่าแล้วนะครับผม เป็นการ กำจัดวัชพืชครั้งแรก ก็ถือว่ายาคุมหญ้ามีประสิทธิภาพ ดีพอสมควรนะครับคุมหญ้ามาได้ถึง4 เดือน แล้วก็ หญ้าตอนนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น เยอะสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้เกิดขึ้นหนาตานะครับ ถ้าเกิดโดนฝนเรื่อยๆมันสำปะหลังมีโอกาสที่จะคุมหญ้าก่อนที่หญ้าจะโตขึ้นมาอีกรอบนะครับผม นี่คือนี่เรามาฝั่งของเกษตรศาสตร์72แล้ว ต้นสูงใหญ่มาก นะครับ สูงใหญ่มากถ้ามองด้วยสายตาเปรียบเทียบกันนะครับเกษตรศาสตร์1กับเกษตรศาสตร์72นะครับผม มองด้วยสายตาของ ในกล้องเนี่ยจะเห็นเลยเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับว่าเกษตรศาสตร์72มีโครงสร้างต้นที่โตเร็วนะครับระบบหัวมาเร็วนะครับผม แต่เรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งอาจจะไม่สู้เกษตรศาสตร์1กับเกษตรศาสตร์80นะครับ ตอนนี้ ก็รอฝนมาอีกสักรอบนะครับก็ว่าจะซ้ำอีกสักรอบหนึ่งถ้าหญ้าเขายังตายไม่ดีนะครับผมแต่ก็ต้องรอดูก่อนว่า จะ หญ้าจะตายดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า แหล่งที่ผมซื้อมาคือ ในช่องทาง TikTok นะครับผมในช่องทาง TikTok ก็ลอง พิมพ์ชื่อตัวยาดูนะครับสำหรับใครที่ อยากใช้ตามนะครับผม ราคา4 ลิตรนะครับอยู่ที่400 บาทนะครับผมก็ถือว่าไม่แรงนะครับ4 ลิตร400 บาทก็สามารถฉีดพ่นได้ เยอะเลยนะครับผม สามารถฉีดพ่นได้ เนี่ยนะครับ อัตราส่วนเขาก็จะมีบอกนะครับผมก็แล้วแต่ใครจะใช้ยังไงนะครับแต่ส่วนของผมเนี่ยผมลงคลิปบอกไปแล้วนะครับค่อน1กระป๋องปลากระป๋องกับอีกครึ่งกระป๋องปลากระป๋องนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผมก็ผสมในอัตราส่วนที่เข้มข้นเลย เพราะมันสำปะหลังก็โตและรากเขาเดินได้ยาวแล้วนะครับ ก็ฉีดเพื่อจะคุมหญ้า รอบนี้น่าจะคุมได้ยาวๆเลยนะครับผม ถ้าโดนฝนมาเนี่ยมันสำปะหลังสามารถคุมร่องได้ มากกว่านี้แล้วนะครับผม นี่ก็คือ ส่วน วิธีประโยชน์แล้วก็ วิธีใช้แล้วก็คำเตือนมีบอกทุกอย่างนะครับผมการใช้สารเคมีในพื้นที่ ในการทำเกษตรของเราเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้พื้นที่ของเรา เสียหายนะครับถ้าเกิดใช้ไม่ถูกวิธีดินแห้งเกินไป ฝนไม่ตกใส่แล้วเราจะไปเผาใช้ยากำจัดวัชพืชไป กำจัดวัชพืชอย่างเงี้ยมันสำปะหลังของเรามีโอกาสแห้งตายตามนะครับผมเนื่องจากดินเขายังขาดน้ำนะครับ ช่วงเวลาที่ฉีดที่ดีนะครับคือช่วงที่หลังฝนตก แล้วก็ ฝนตกหยุดไปประมาณสัก 2-3 วันนะครับดินเขากำลังหมาดๆอย่างนี้นะครับก็เราก็เริ่มเข้ามาฉีดพ่นได้เลยนะครับผม ช่วงนั้นก็จะทำให้มันสำปะหลังเขายืดตัวได้แล้วหญ้าก็กำลัง งอกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับเราฉีดยาเผาไหม้ไป ก็ยาเผาไหม้ของเราก็จะไป โดนใบหญ้าอ่อนๆอย่างเงี้ยก็ทำให้ใบหญ้าเฉาตายไปแล้วต้นมันของเราก็จะยืดคุมหญ้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้ ความสมดุลของมันสำปะหลังกับหญ้าเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่า มันสำปะหลังจะโตท่วมคุมหญ้าได้เร็วกว่านะครับผมถ้าเราไปฉีดหน้าแล้งแล้งจัดๆเลยเนี่ย หญ้าก็หนาอย่างเงี้ยไปฉีดโดนใบมันสำปะหลังด้วย มันสำปะหลังมีโอกาสไหม้หมดเลยนะครับยืนต้นตายนะครับเพราะผมเคยประสบปัญหาแล้ว ปีก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะดูดซึมนะครับดูดซึมระวังใช้ให้ถูกช่วงนะครับ ยาดูดซึมนะครับผม ในช่วงมันสำปะหลังอายุยัง เล็กนะครับอย่าเพิ่งไปใช้ ยาดูดซึมนะครับ ก็ให้ใช้เผาไหม้ไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากเพื่อนผมอีกทีนึงนะครับเพราะผมไม่สามารถเข้ามาฉีดยากำจัดหญ้าได้นะครับ แล้วก็จะมีปัญหา นี่แหละครับข้างต้นสำปะหลังเงี้ย เดี๋ยวเขาโตขึ้นอีกหน่อยเราค่อยจะเอาดูดซึมมาฉีด ใกล้ๆได้ นะครับผม อันนี้เป็นการกำจัดหญ้ารอบแรกนะครับ ในมันสำปะหลังอายุ 1-4 เดือนนะครับผม ก็ถือว่าตายดีนะครับประสิทธิภาพเห็นผลเลยนะครับผม ก็ สักอาทิตย์2อาทิตย์เขาก็คงตายหมดนะครับ อันนี้เพิ่งฉีดไปได้ประมาณ 4-5 วันนะครับผม ประสิทธิภาพก็เห็นแล้วนะครับ จากมุมกล้อง หญ้าก็ตายดีนะครับผมมันสำปะหลังก็มีความสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากเขาโดนฝนนะครับผมนี่ใบของเขาก็จะเขียวชอุ่ม ต้นไหนที่เกิดช้าก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับผม ครับผมนี่ก็คือประสิทธิภาพของยากำจัดวัชพืชนะครับ ที่ผมนำมาใช้ใน ไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็เป็นการฉีดพ่นครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะมีมาซ้ำครั้งที่2เพื่อให้ ต้นที่เขา อยู่ใต้ต้นมันสำปะหลังเนี่ยได้เฉาตายไปตามนะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอฝนอีกสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนเขาว่าจะมาอีกในช่วงสิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้านะครับ ก็ต้องรอฝนมาก่อน ฝนมาเราก็ทำการฉีด เพื่อกคุมหญ้าให้ได้กำจัดหญ้าให้ได้ เพื่อไม่ให้มารบกวนในการเดินหัวของมันสำปะหลังนะครับ วัชพืชเนี่ยเป็น เขาเรียกเป็นศัตรูพืชที่ คอยแย่งอาหารนะครับ แย่งอาหารมันสำปะหลังของเรานะครับ เพื่อไม่ให้ลงหัวนะครับ ยิ่งรากเขา ยิ่งต้นเขาโตเท่าไหร่รากเขาก็จะยิ่งเยอะนะครับ รากเขาก็จะไปคุมหน้าดินดินมีความแน่นมันสำปะหลังไม่สามารถเดินรากได้อย่างเงี้ยก็ เป็นอีกหนึ่งข้อที่เกษตรกรต้องคอยเฝ้าคอยกำจัดวัชพืชอยู่เรื่อยๆนะครับผม ครับผมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราชชาแนลทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสำหรับใครไปเที่ยวสงกรานต์มาแล้วก็กลับมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนนะครับผม อย่าลองใช้กันนะครับ